สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกกำลังสิออกไปหาซื้อแนวอยู่แนวกิน บัดทีนี้มาแวะทางหม่องที่เคยเก็บเห็ดหูหนูลงคลิปไปตั้งแต่โดนแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้า มาเลาะเบิ่งมาจอบเบิ่งว่าเพิ่นสิทันได้เกิดบ่อยู่ข้างทางรถไฟเนี่ยจ้า มันสิเป็นสวนสาธารณะ สวนหย่อมน้อยๆอยู่ในนี่ แต่ว่ามันเป็นสถานที่เป็นหม่องที่ว่าเห็ดหูหนูมัก เพราะว่าชื้นหลายนะจ้าพี่น้องอยู่แถวเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็น ว่าบ่เห็นก็บ่แม่น ย่างไปย่างมา มาพ้อขอนนี่จ้ะพี่น้องจ้า นอนเอดเลดอยู่ขี้ดินนี่ ได้เบิ่งดูจ้าพี่น้อง มีตั้งแต่หูช้างเด้นี่ โอ้ย แล้วเบิ่งอันนั้น แมงอีหยังเกาะ แมงอีหยังเกาะล่ะ แมงงาหรือแมงจิไก่กือเกาะละ บ้านเฮาเอิ้นน่ะ พี่น้อง แล้วเบิ่งอะ แมงขาหลายๆขานะ เนี่ยจ้า หูช้างเด้อพี่น้อง ยายแอ๋วบ่เก็บเด้อค่ะ ถ้าแบบนี้นั่น เนี่ยจ้า หูช้างคักๆเลยค่ะ ใหญ่ ใหญ่หลาย ถ้าเป็นแบบนี้นั่นข่อยบ่เก็บจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่ขี้ดิน เพิ่นติดขี้ดินคักโพด ถ้าเป็นเห็ดหูหนูนี่ข่อยบ่เก็บเด้อพี่น้อง อันเรื่องของเรื่องก็คือว่าเพิ่นสิมักเกิดอยู่นำป่ารกๆ ถ้าเป็นเห็ดแนวอื่นนั่น เพิ่นสิบ่เกิดอยู่นำป่ารก อยู่ขี้ดินข่อยก็เก็บ <laughs> แต่อันนี้เพิ่นอยู่ป่ารก ป่าอัน เพิ่นพาหมาพาสัตว์มาย่าง อึมงอึหมา จักอึคนอึหยังก็บ่จักเด้อจ้า ข่อยก็เลยบ่เก็บค่ะ ถ้าอยู่ขี้ดินแบบนี้นะจ้า ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะนี่ ถ้าอยู่นำต้นไม้เนี่ย ถ้าอยู่สูงๆจั่งซั้นนะจ้า ข่อยเก็บอยู่ เพราะว่าหมาเพิ่นขึ้นไปอึบ่ได้ค่ะ <laughs> ย่างต่อจักหน่อยกันค่ะพี่น้อง หาพ้อ ให้ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำอีก หาพ้ออีกนะ เบิ่งนี่จ้าพี่น้อง เบิ่งง่านี่นำยายแอ๋วหัวเถิก งามโพดงามหวะ งามหลาย มีแต่หูช้างเด้เนี่ยค่ะ นี่จั่งค่อยแม่นมือเหี่ยว <laughs> นี่จั่งค่อยแม่นหูหนูจ้าพี่น้อง อันนี้หูช้าง เบิ่งเด้อค่ะ หูช้าง หูช้าง แต่ยายแอ๋วบ่เก็บเพิ่นเด้อค่ะ เป็นหยังจั่งบ่เก็บว่าติจ้า มาพ้อเพิ่นนั่น เพิ่นวางอยู่เนี่ยค่ะ อยู่กองขยะ กองไม้ กองไหลอยู่นี่ บัดนี้ยายแอ๋วเห็นเพิ่นงาม อยากได้รูป อยากได้วิดีโอเพิ่น ก็เลยเอาเพิ่นมาค้างไว้เทิงง่านี่ ง่าไม้ง่านี่นะจ้า เนี่ยจ้า ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำ เบิ่งความสวยความงามของเพิ่น มาเบิ่งทางนี้มีบ่ ทางนี้ก็น้อยๆแน่ๆ อันเดียวกันนี่แหละจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ยายแอ๋วกะเลือกเก็บค่ะพี่น้องจ๋า อันใดเป็นตาเก็บก็จั่งค่อยเก็บ ถ้าอันใดบ่เป็นตาเก็บ ข้อยก็บ่เก็บ ก็ปล่อยเพิ่นไว้หั่น เพราะว่าเพิ่นหลายอยู่ เห็ดหูหนูนะ เพิ่นฮอดยามเพิ่นออกหลายๆ นี่บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย จั่งค่อยถ้ามาเบิ่งอีก ต้นหมู่นั่นน่ะจ้ะ แม่นเบิดเด้นะจ้ะ ปีกายนี้ยายแอ๋วมาพ้อหลายหลาย งามหลาย มีแต่หูช้าง หูช้าง ย่างต่ออีกจักหน่อยก่อนค่ะ เราสิได้ไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินค่ะพี่น้อง อยู่หม่องนี้นะมันเป็นสวนสาธารณะ เป็นนั่น สวนหย่อมอิหยังของเพิ่น ข้อยก็บ่รู้เรื่องดอกพี่น้อง แต่ว่าข้อยแวะเข้ามาเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งกองไม้กองนี้นำยายแอ๋วบาดทีเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปก็เห็น ป๊าด ต้นบักตำแยด้วยเนี่ย ซุมื้อเนี่ยละเบิ่ง ต้องระวังแล้วค่ะ ข้อยบ่ฮู้ว่าพวกเจ้าสิเหลียวเห็นนำข้อยบ่พี่น้องนั่นน่ะ มีแต่หูหนูเด้อนะคะ มีแต่หูหนู พุ้นน่ะ อยู่ใต้ๆ พุ้นน่ะอีกอะค่ะพี่น้อง แม่นเบิดเด้อนั่น งามงามหลายหลาย เป็นจั่งซั้นล่ะ คันเพิ่นได้ความชื้นนะพี่น้อง ความชื้นชุ่มฉ่ำ เพิ่นก็ได้ใหญ่ ได้เกิด ได้ใหญ่ ได้ตึง ได้เต่ง ได้เต่ง <laughs> ได้เต่งตึง เว้าผิด แต่ยายแอ๋วบ่เก็บเด้อค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ บาดนี้ก็มาเบิ่งหม่องนี้จ้ะพี่น้อง ต้นนี้ อันนี้เดี๋ยวสิชี้ให้เบิ่งค่ะ อันนี้ก็คิดว่าสิเอาได้อยู่ แต่ยายแอ๋วบ่เอาเพิ่นเด้อค่ะ อันนี้สิเป็นรุ่นเก่า อันนี้ก็รุ่นเก่า จนว่าแห้ง จนว่าเปื่อยเบิดแล้ว อันนี้ก็รุ่นเก่า แต่ว่ารู้สึกสิเอาได้อยู่สูงๆ พุ้นน่ะ อันนี้รุ่นใหม่จ้ะ ยื้อบ่ถึงดอก บ่ต่อยเขา <laughs> ปล่อยเพิ่นไว้หั่นละจ้า พุ้นน่ะ เสียงรถไฟมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างต่อ ย่างต่อจ้า อันนั้นก็เป็นเห็ดเข็มทองหรือว่าอิโนกิเด้อจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วบ่เก็บดอก เพิ่นมีน้อย อยู่ข้างล่างนั่นก็เดี๋ยวสิชี้ให้เบิ่งจ้า เอาไม้สักเท้าวิเศษยายแอ๋วชี้ให้เบิ่งค่ะ อันนั้นก็หูหนู บ่เก็บคือกันจ้า อยู่ต่ำโพด นี่ก็อิโนกิค่ะ เข็มทองอีกนั่นล่ะค่ะ น้อยเดียวก็บ่เก็บคือกันจ้ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นคือรุ่นเก่าจ้ะเนี่ย แห้งเบิดแล้ว เดี๋ยวเด้อจ้ะ แป๊บหนึ่ง วางไม้เท้าก่อน อันนี้เปื่อย แม่นเอาไปแช่น้ำได้ก็กินบ่ได้ดอกเปื่อยเนี่ย เบิ่งลักษณะท่าทางแล้วอะค่ะ แต่อันนี้คิดว่าสิได้อยู่ แต่ว่ายายแอ๋วบ่เก็บคือเก่าล่ะ นี่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิหลายอยู่เนาะ บัดฮอดยามเพิ่นออกนั่น อดไว้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเก็บเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายแอ๋วก็สิได้มาขอลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า ยายแอ๋วก็สิได้ไปหาซื้อแนวอยู่แนวกิน ไปซื้อนำห้างนำซุปเปอร์มาร์เก็ตละจ้าพี่น้อง จั่งใดจั่งพ้อกันกับยายแอ๋วได้อีกคลิปใหม่ โชคดี สุขภาพดี แข็งแรง สุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เท่านี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ